Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, if you're new to this channel,
ถ้าคุณเพิ่งจะมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราในเช้าวันนี้
we want you to subscribe
ยังไงอย่าลืมกด subscribe ให้เรานิดนึงนะครับ
and follow this channel because there are a lot of good teachings that will help you.
เพราะว่าในช่อง YouTube นี้เนี่ยก็จะมีคำสอนดีๆมากมายเลยซึ่งสามารถช่วยการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อให้กับคุณได้
It's the Word of God.
และในช่องนี้เราก็เต็มไปด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
And the Word of God can change your life.
แล้วถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้
We also want to remind you that on May 4th, we are having our Radiate Seminar in Bangkok.
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 4 พฤษภาคมเราจะมีงานสัมมนากระจ่างที่กรุงเทพ
It's a one-day seminar, but I believe it'll be powerful.
เป็นงานสัมมนาเพียงแค่1วันเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ทรงพลังมากๆเลย
It'll be filled with the presence of God and the truth of the Word of God.
ซึ่งเราทุกคนที่มาในงานนั้นผมเชื่อเลยว่าเราเองจะเต็มล้นไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้าและเราก็สามารถที่จะสัมผัสได้รับประสบการณ์กับการทรงสถิตอันทรงพลังของพระองค์ด้วย
And so we'll leave the registration link under this video.
ก็ด้านล่างวิดีโอตรงนี้เรามีลิงก์สำหรับใช้ในการลงทะเบียนนะครับ
Share with your loved ones, invite them to join us.
ยังไงหนุนใจนะครับที่จะไปชักชวนคนที่คุณรักมาร่วมในงานสัมมนาตรงนี้ ด้วย
All right, we would love to see you there.
เพราะว่าเราเองก็อยากจะเจอกับทุกๆคนในงานสัมมนาครั้งนี้นะครับ
So today's scripture is Galatians 5:16.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 16
Paul writes to the church, I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
เปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้ไปที่กาลาเทียด้วยการบอกว่าแต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่าสนองความต้องการของเนื้อหนัง
Now, we have to understand what Paul is saying here because it is important to our Christian life.
เราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เปาโลได้พูดเอาไว้ในข้อนี้ด้วยเพราะว่ามีความหมายมากๆเลยสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียน
Now, flesh is here is not necessarily talking about our physical body.
คำว่าเนื้อหนังในข้อนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะหมายความว่าส่วนที่เป็นร่างกายเท่านั้น
Our physical body is not evil.
เพราะว่าร่างกายภายนอกของเราจริงๆก็ไม่ได้ชั่วร้าย
How can it be evil when the Bible says our body is a temple of the Holy Spirit?
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์
So some Christians think that when the Bible talks about flesh, it's talking about the body.
คริสเตียนบางคนเข้าใจผิดคิดว่าทุกครั้งที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าเนื้อหนังนั้นหมายถึงร่างกาย
Brothers and sisters, there is nothing evil about our body.
จริงๆในส่วนของร่างกายเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ชั่วร้ายเลยนะครับ
So we need to understand what Paul is talking about when he says lust of the flesh.
เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจด้วยว่าเปาโลเขาหมายถึงอะไรเมื่อใช้คำว่าความต้องการหรือว่าตัณหาของเนื้อหนัง
Where he's talking about desires that contradict God's will for our lives.
เขาพูดถึงความปรารถนาที่เกิดขึ้นซึ่งขัดแย้งกันกับน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา
Right? Again, I say desires that contradict the will of God for our lives.
ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในคำว่าเนื้อหนังเขาหมายถึงความปรารถนาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราซึ่งไม่ตรงกันกับน้ำพระทัยของพระเจ้า
Those desires tries to take us away from the direction God wants us to take or the Holy Spirit wants us to take.
เพราะความปรารถนาตรงนั้นพยายามที่จะนำเราให้ออกนอกทางที่พระเจ้าต้องการให้เราไปหรือว่านอกเส้นทางที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะนำเรา
And these wrong desires
และความปรารถนาที่ผิดตรงนี้
are empowered by wrong thinking.
ก็ได้รับการเสริมกำลังมาจากความคิดที่ผิด
And wrong thinking is empowered by wrong believing.
และความคิดที่ผิดก็ได้รับการเสริมกำลังมาจากความเชื่อที่ผิด
All right, so it's very important
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
to understand that the lust of the flesh is desires against the will of God.
ที่เราต้องเข้าใจว่าความปรารถนาที่ไม่ตรงกันกับแนวทางของพระเจ้านั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อหนังเป็นสิ่งที่ไม่ถูก ต้อง
And what is the answer?
แล้วคำตอบนั้นคืออะไร
Paul says here, walk in the Spirit.
เปาโลบอกว่าเราต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ
When we walk in the Spirit,
เพราะเมื่อเราเองดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ
then the ungodly desires of our flesh will be defeated.
ความปรารถนาที่มาจากเนื้อหนังซึ่งมันไม่ตรงกันกับแนวทางของพระเจ้ามันก็จะพ่ายแพ้ไปจากชีวิตของเรา
And this is the beauty of the Christian life.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความงดงามของชีวิตคริสเตียน ด้วย
The Bible here does not only say, well, don't walk in the lust of the flesh, try hard.
คือพระคัมภีร์ตรงนี้ไม่ได้สอนเราว่าอย่าดำเนินชีวิตเพื่อจะตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังนะแล้วเราจะต้องพยายามหนักด้วยตัวของเราเอง
No, it says here that we have the Holy Spirit. We have the power of the Holy Spirit.
แต่ในข้อนี้เปิดเผยให้เราเห็นว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา
So God has not left us to our own strength to overcome the lust of the flesh.
พระเจ้าไม่ได้บอกว่าเราจะต้องพึ่งกำลังของเราเองเพื่อเราจะสามารถเอาชนะความต้องการของเนื้อหนัง ได้
But He has given us the Holy Spirit, our helper.
แต่พระองค์ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราซึ่งเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเรา
And so, many times as we live our life here in this fallen world,
ก็หลายๆครั้งที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทรามนี้
wrong thinking comes into our lives.
มันก็อาจจะมีความคิดที่ผิดเข้ามาในชีวิตของเรา
And this wrong thinking produces wrong desires that takes us away from the will of God.
แล้วความคิดที่ผิดตรงนี้ก็ทำให้เกิดความปรารถนาที่ผิดตามมาแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่นอกน้ำพระทัยของ พระเจ้า
All right, but we can learn how to walk in the Spirit and overcome those desires.
แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถที่จะเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้เพื่อเราเองก็จะได้เอาชนะความปรารถนาที่ไม่ถูกต้องนั้น
Now, the big question is, What is walking in the Spirit?
คำถามที่สำคัญตามมาก็คือแล้วการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั้นมันเป็นยังไงล่ะ
Well, I wish I had time to look at the whole chapter 5 of Galatians.
จริงๆผมก็อาจจะมีเวลาไม่มากพอที่จะมาดูในกาลาเทียบทที่5ทั้งบทนะครับ
But if you study Galatians chapter 5 and actually the whole book of Galatians,
จริงๆถ้าคุณมีเวลาก็หนุนใจอยากจะให้คุณได้อ่านในกาลาเทียบทที่5หรือว่าอ่านทั้งหนังสือกาลาเทียเลย
It is written to remind the believers of who they are in Christ.
เพราะเป็นจดหมายที่เขียนไปเพื่อย้ำเตือนผู้เชื่อเกี่ยวกับว่าตอนนี้เขาเองเป็นใครในพระคริสต์
That they are redeemed from the old life and now they have new life in Christ.
และเขาเองก็ถูกไถ่จากชีวิตเก่าตอนนี้เขามีชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วในพระเยซู คริสต์
That's why we find scriptures like, our old man has been crucified.
เราจึงได้พบกับข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าตัวเก่าของเราได้ถูกตรึงไป แล้ว
And the life that we now live
แล้วชีวิตที่เรามีอยู่ในขณะนี้
is lived by faith in the Son of God.
เราดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาในพระบุตรของ พระเจ้า
In other words, He becomes our new life.
คือพระองค์ได้กลายมาเป็นชีวิตใหม่ของ เรา
All right, when you believed in Jesus Christ,
เมื่อคุณเองเชื่อในพระเยซูคริสต์
you received the life of Christ in your spirit.
คุณก็ได้รับเอาชีวิตของพระคริสต์เข้ามาไว้ในวิญญาณของ คุณ
The Holy Spirit comes into your spirit,
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองได้เข้ามาอาศัยอยู่ ในวิญญาณของ
all right, makes your spirit His dwelling place,
คุณ ทำให้วิญญาณของคุณเป็นที่ประทับหรือที่อาศัยของพระองค์
brings new life into you,
พระองค์จึงได้นำชีวิตใหม่เข้ามาไว้ภายใน คุณ
and brings a new nature and a new identity into you.
และยังนำธรรมชาติใหม่ตัวตนใหม่เข้ามาไว้ภายในคุณด้วย
And Paul reveals to us
เปาโลเองได้เปิดเผยกับเรา
that now we have the fruit of the Spirit on the inside of us.
ว่าตอนนี้ภายในเรานั้นเรามีผลของพระวิญญาณอยู่
And that fruit of the Spirit is what?
และผลของพระวิญญาณเหล่านั้นคืออะไร ครับ
It is the new life we have because the Holy Spirit dwells in us.
นั่นก็คือชีวิตใหม่ที่เรามีอยู่ในขณะนี้เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ภายในเรา
And so what we need to understand is
แล้วสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจก็คือ
that when we got born again,
เมื่อเราบังเกิดใหม่
we received a new life, a new identity, a new nature in Christ.
เราได้รับชีวิตใหม่ได้รับตัวตนใหม่ได้รับธรรมชาติใหม่เข้ามาไว้ภายในเราแล้วในพระเยซู คริสต์
And that was made a reality by the Holy Spirit in us.
และตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจริงแล้วโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และตอนนี้พระองค์ก็อาศัยอยู่ในเรา
So now Paul says, walk in the Spirit.
ตอนนี้เปาโลจึงบอกกับเราว่าให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ
So walk in the Spirit means
ดำเนินชีวิตในพระวิญญาณตรงนี้หมายถึง
walk or live your life in line with who you are in the Spirit.
การดำเนินชีวิตให้ตรงกันกับตัวตนที่อยู่ภายในวิญญาณของคุณ
It's not just talking about try to act spiritual on the outside.
ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงการที่เราจะต้องพยายามมีท่าทีเป็นคนฝ่ายวิญญาณจากภายนอก
We can Act spiritual on the outside, but never understand who we are in Christ.
ภายนอกเราอาจจะแสดงท่าทีดูเหมือนเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณแต่ภายในใจของเราเราไม่เคยเข้าใจเลยว่าตอนนี้เราเป็นใครแล้วในพระเยซู
So walking in the Spirit is very simple.
จริงๆการดำเนินชีวิตในพระวิญญาณเป็นอะไรที่ง่ายมาก
Live life believing in the new identity you have in your spirit.
การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อถึงตัวตนใหม่ที่คุณมีเกิดขึ้นแล้วในวิญญาณของคุณ
Live your life knowing you're righteous in Christ.
การดำเนินชีวิตด้วยการรู้อยู่เสมอว่าตอนนี้คุณเป็นคนชอบธรรมแล้วในพระเยซูคริสต์
Live your life knowing you're not in Adam anymore.
การดำเนินชีวิตด้วยการรู้อยู่ตลอดเวลาว่าคุณเองไม่ได้อยู่ในอาดัมอีกต่อไปแล้ว
Live your life knowing that the nature of God is in you now.
การดำเนินชีวิตด้วยการบอกกับตัวเองเสมอว่าตอนนี้คุณมีธรรมชาติใหม่ภายในคุณและธรรมชาตินั้นก็เป็นธรรมชาติของ พระเจ้า
Live your life knowing that you have the fruit of the Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, all those things.
แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยการรู้ว่าภายในคุณในวิญญาณของคุณมีผลของพระวิญญาณแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดีความปลาบปลื้มใจสันติสุขความชื่นชมยินดีความปราณีการรู้จักบังคับตัวเองสิ่งต่างๆเหล่านี้เลย
Live life knowing the power of God is on the inside of you.
การดำเนินชีวิตด้วยการรู้อยู่เสมอว่าฤทธิเดชของพระเจ้านั้นอยู่ภายในคุณ
Live life knowing that the sin nature has been plucked out from the inside of you.
การดำเนินชีวิตด้วยการรู้อยู่เสมอว่าในภายในคุณไม่มีลักษณะบาปใดๆหลงเหลืออยู่อีกแล้ว
Live life knowing that resurrection power lives on the inside of you.
การดำเนินชีวิตด้วยการรู้อยู่เสมอเลยว่าฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์กำลังทำงานอยู่ภายใน คุณ
See, that is walking in the Spirit.
อันนี้แหละคือการดำเนินชีวิตในวิญญาณ
Because the word walk means the way we live our life, our conduct.
เพราะว่าคำว่าดำเนินตรงนี้หมายถึงการประพฤติของเราหรือว่าวิถีการดำเนินชีวิตของเรา
There's a certain belief system that we live with.
มันก็มีระบบความเชื่อแบบนี้ที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวัน
There is a certain focus that we live with.
แล้วนี่ก็คือการจดจ่อของเราทุกๆวันในการดำเนินชีวิต
Walking in the Spirit means we no longer see ourselves just as physical beings.
การดำเนินชีวิตในวิญญาณหมายความว่าเราไม่ได้เห็นตัวเองเนี่ยเป็นแค่คนที่มีร่างกายหรือจิตใจอย่าง เดียว
We see ourselves as spiritual beings,
เราเห็นตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณ
filled with the nature of God,
แล้วภายในวิญญาณของเราก็เต็มล้นไปด้วยพระลักษณะของ พระเจ้า
filled with the Holy Spirit.
เต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
So basically it is saying,
จริงๆแล้วในความหมายของข้อนี้
live with this mindset that you are brand new in Christ.
คือการดำเนินชีวิตด้วยแนวความคิดว่าตอนนี้คุณเป็นคนใหม่แล้วในพระคริสต์
You used to be in Adam,
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณเคยอยู่ในอาดัมมาก่อน
and you're bound by sin.
แล้วคุณเองก็ถูกสิ่งที่เป็นความบาปนั้นผูกมัดชีวิตเอาไว้
But now you are in Christ.
แต่ตอนนี้คุณอยู่ในพระ คริสต์
As the Bible says, all things have become new.
อย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าทุกสิ่งก็กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น
So walking in the Spirit
การดำเนินชีวิตในวิญญาณ
is living your life being aware of the fact that you are brand new in Christ.
การดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกแล้วก็รับรู้อยู่เสมอว่าตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อ ไปแล้ว
All right, and every time temptation comes,
แล้วทุกครั้งที่มีการทดลองการล่อลวงใดๆเกิดขึ้นกับ คุณ
every time desires come that is not the will of God,
ทุกครั้งที่มีความปรารถนาใดเกิดขึ้นซึ่งไม่ตรงกันกับน้ำพระทัยของ พระเจ้า
you remind yourself,
คุณก็ต้องคอยบอกตัวเองเอา ไว้
I am not my desires.
บอกว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างที่ความปรารถนากำลังต้องการ
My temptation is not my identity.
ดังนั้นสิ่งที่เข้ามาทดลองหรือล่อลวงฉันไม่ใช่ตัวตนจริงๆของ ฉัน
I am brand new in Christ.
ฉันเป็นคนใหม่เอี่ยมแล้วในพระ คริสต์
The wrong thoughts I have
ความคิดที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับ ฉัน
is not my nature
ไม่ได้เป็นลักษณะนิสัยที่แท้จริงของฉันเลย
because I'm brand new in Christ.
เพราะฉันเป็นคนใหม่แล้วในพระคริสต์
I am righteous.
ฉันเป็นคนชอบธรรมต่างหาก
I'm full of God on the inside of me.
และฉันเป็นผู้ที่มีพระเจ้าอยู่เต็มล้นอย่างครบบริบูรณ์ภายในฉัน
I have the Holy Spirit dwelling in me.
ฉันมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ใน ฉัน
I have love in me.
ฉันมีความรักอยู่ในฉัน
I have faithfulness.
ฉันมีความ ซื่อสัตย์
I have self-control.
ฉันมีการบังคับ ตนเอง
Because that's my new nature.
เพราะนี่คือลักษณะใหม่ของ ฉัน
And when you live your life focusing on this reality,
เมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยการจดจ่ออยู่ในความเป็นจริงแบบ นี้
the Bible says here,
พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ในข้อนี้
then you shall not fulfill the lust of your flesh.
ว่า คุณก็จะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง
In other words, those wrong, ungodly desires will not rule your life.
ความปรารถนาที่ไม่ตรงกันกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาครอบงำเหนือจิตใจคุณได้เลย
Brothers and sisters, walking in the Spirit is actually talking about two things.
พี่น้องครับจริงๆการคำว่าการดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมายถึงสองอย่างด้วยกัน
What you believe
ก็คือสิ่งที่คุณเชื่อ
and what you focus on.
แล้วสิ่งที่คุณจดจ่อทุกวัน
You believe you're new in Christ
คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนใหม่แล้วในพระคริสต์
and you focus on your new identity.
แล้วคุณก็จดจ่ออยู่ที่ตัวตนใหม่ของคุณเสมอ
That's walking in the Spirit.
อันนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นการดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
The reason we read the Bible
เหตุผลที่เราอ่านพระคัมภีร์
is to know who we are in Christ.
เพื่อเราจะได้รู้จักตัวเองว่าเราเป็นใครในพระ คริสต์
The reason we pray in the Spirit
เหตุผลที่เราอธิษฐานใน วิญญาณ
is to stir up this awareness
เพื่อที่จะเป็นการคอยกระตุ้นการรับรู้ความจริงตรงนี้อยู่เสมอ
of the newness we are in Christ, we have in Christ.
ถึงการเป็นคนใหม่ที่เราเป็นคนใหม่แล้วในพระคริสต์
Brothers and sisters, the walking in the Spirit, the life of walking in the Spirit
คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณหรือในพระวิญญาณตรงนี้
is the key to victory.
คือกุญแจที่จะนำเราไปสู่ชัยชนะ
And it's actually so simple
แล้วจริงๆมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เลย
that all of us can apply it in our daily lives.
และเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for making us brand new in Christ,
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้สร้างเราเป็นคนใหม่ขึ้นมาในพระ คริสต์
for giving us a new identity,
และพระองค์ได้ให้ตัวตนใหม่กับเรา
a new nature.
ให้เรามีลักษณะใหม่
Therefore, we believe
เราจึงเชื่อ
that today we can overcome the desires of the flesh.
ว่าวันนี้เราสามารถจะเอาชนะความต้องการของเนื้อหนังได้
Things that pull us away from your will.
ซึ่งเป็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพื่อจะนำเราให้ออกนอกน้ำพระทัยของ พระองค์
And we believe
และเราเชื่อ
that today can be a day of great victory.
ว่าวันนี้สามารถจะเป็นวันแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, thank you for joining us. God bless you.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ